โอ๊ย โอ๊ย ไม่คิดเงิน แค่ไม่คิดเงินเรื่องก็จบงั้นเหรอ ดูสิ เพื่อนฉันกินตั้งเยอะเท่าไหร่แล้ว
เท่าแก
ครับ
มานี่สิ
ครับ มาแล้วครับ อะไรครับ มีอะไรให้ช่วยเปล่าครับ
ดูนี่สิ มันหมายความว่าไง
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนถ้วยใหม่มาให้นะครับ
เปลี่ยนถ้วยใหม่งั้นเหรอ ฉันก็กินเข้าไปแล้ว เปลี่ยนถ้วยใหม่จะมีประโยชน์อะไร
โอ๊ย
เป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ
เป็นอะไรงั้นเหรอ ก็ท้องเสียไง มีเส้นผมอยู่ในถ้วยแบบเนี้ย จะรับผิดชอบยังไงไม่ทราบ
เอองั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ บะหมี่ที่พวกคุณกินไปอ่ะเราไม่คิดเงินแล้วก็ได้
โอ๊ย โอ๊ย ไม่คิดเงิน แค่ไม่คิดเงินเรื่องก็จบงั้นเหรอ ดูสิ เพื่อนฉันกินตั้งเยอะเท่าไหร่แล้ว พวกคุณสองคนก็คิดเอาเองแล้วกันนะว่าจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลมาเท่าไหร่ ดูสิจะเป็นอะไรมากหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฮะ แล้วคุณคิดว่าให้ผมจ่ายเท่าไหร่ล่ะครับ
จ่ายเท่าไหร่นั่นเหรอ อย่างน้อยๆก็ 2,000 บาท
ฮะ 2,000 บาท
สงสารพวกเราเถอะนะคะวันหนึ่งเราก็ขายได้กำไรไม่ค่อยเยอะ
เดี๋ยวก่อนครับ เส้นผมนั้นคุณเป็นคนใส่เข้าไปเองไม่ใช่เหรอครับ
นี่ ไอ้ขอทาน แกอย่ามาพูดมั่วๆแบบนี้นะ
ไอ้ขอทาน แกมาเสือกอะไรด้วย ไปพี่เมย์
นี่น้อง พี่ขอบคุณน้องมากๆเลยนะ ถ้าไม่ได้น้อง พี่แย่แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรครับ บะหมี่ถ้วยนั้นผมขอกินได้ไหมครับ
ถ้วยนี้คนอื่นกินแล้วมันสกปรก ถ้าน้องจะกินเดี๋ยวพี่เอาถ้วยใหม่ให้นะ เข้ามานั่งข้างในก่อน
ครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
นี่คุณจะให้มันกินทำไม แต่งตัวก็สกปรก มีตังค์จ่ายเปล่าก็ไม่รู้
บะหมี่แค่ถ้วยเดียว ไม่ทำให้ร้านเราเจ๊งหรอก เมื่อกี้เขาก็เพิ่งช่วยเราสองคน ถ้าไม่งั้นก็ถูกสองคนเมื่อกี้ต้มตุ๋นไปแล้วไปทำให้เขากินถ้วยหนึ่ง บะหมี่เสร็จแล้วน้อง
ขอบคุณครับพี่
ค่อยๆกินนะ
ครับ
น้อง น้องกำลังเจอเรื่องลำบากใช่ไหม
ใช่ครับพี่ ผมมาจากต่างจังหวัดมาหางานทำ แต่โทรศัพท์กับกระเป๋าตังค์ผมโดนขโมย ผมอยู่ในเมืองนี้ไม่รู้จักใครเลยครับ ก็เลยเก็บขยะขาย กะว่าถ้ามีเงินเยอะหน่อยก็จะเอากลับบ้านครับ
แล้วตอนนี้หาได้เท่าไหร่แล้วล่ะจะกลับบ้านยังไง
มีแค่นี้ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ บ้านผมห่างจากตรงนี้แค่200กว่าโล ถ้าไม่มีเงินจริงๆ ผมจะค่อยๆเดินกลับบ้านเองครับ
เอานี่ น้องรับไว้นะ
มันหมายความว่าไงครับพี่
เอาไว้ไปซื้อตั๋วรถกลับบ้าน ตั้งหลักได้แล้วค่อยมาคืนพี่
ขอบคุณนะครับ ผมมีพระอยู่องค์หนึ่ง เป็นพระที่ตาผมให้ไว้ พี่รับไว้นะครับ ถ้าผมตั้งหลักได้เมื่อไหร่ ผมจะมารับคืนนะครับ
ได้สู้ๆนะน้อง
ครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณยังไม่ได้จ่ายค่ารักษาพยาบาลของแม่คุณนะคะ
ครับตอนนี้ผมเซ้งร้านของผมอยู่ ถ้าผมเซ้งร้านได้แล้วผมจะรีบเอาตังค์ไปจ่ายนะครับ
เจ้านายคะเจ้านายมีคนมาหาเจ้านายค่ะ
ใครมาหาผมเหรอ
ไม่ทราบค่ะ แต่เขาบอกว่าเจ้านายเก็บพระเขาไว้ค่ะ
พระงั้นเหรอ
พี่ครับ ยังจำผมได้ไหมครับ
อ๋อ น้องเองเหรอ พี่จำได้
ใช่ครับ แล้วยังมีบะหมี่ฟรีให้ผมกินไหมครับ ตอนนี้ผมหิวมากเลยครับ
อ๋อมามีเหรอ มีสิแต่เต็มที่เลยนะ เข้าไปนั่งข้างในก่อน บะหมี่มาแล้วครับ
ขอบคุณครับ อืม รสชาติยังอร่อยไม่เปลี่ยนเลยนะครับ
ถ้างั้นน้องค่อยๆกินนะ
ครับ เดี๋ยวก่อนครับพี่ ทำไมเปิดร้านอยู่ดีๆ ถึงขึ้นป้ายว่าเซ้งร้านแล้วล่ะครับ
อ๋อ พอดีว่าแม่พี่นอนอยู่โรงพยาบาล พี่ต้องรีบใช้เงิน วันๆก็เข้าเข้าออกออกโรงพยาบาล พี่ไม่มีเวลาดูแลร้านเลยจะเซ้งต่อให้คนอื่นนะ
แล้วภรรยาของพี่ล่ะครับ
ผู้หญิงไม่จริงใจแบบนั้นอ่ะ พอเจอปัญหาหน่อยอ่ะ ก็ทิ้งแล้วหนีไปอยู่กับผู้ชายอื่นแล้ว
จะไปโทษเขาก็ไม่ได้ ก็ต้องโทษที่เราที่ดูแลเขาไม่ได้
ผู้หญิงที่ทนลำบากกับเราไม่ได้ ก็ปล่อยเขาไปเถอะพี่ คนดีแบบพี่ เดี๋ยวก็มีผู้หญิงดีๆเข้ามาเองแหละ
ถ้างั้นน้องกินต่อเลยนะ เดี๋ยวพี่ไปดูแลร้านต่อก่อน
ครับพี่
เจ้านาย เจ้านายยังไม่จ่ายเงินเดือนฉันเลย ถ้าร้านยังขาดทุนอยู่แบบนี้ แล้วเจ้านายจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายฉัน
พี่อ้อนพี่อ้อนไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมจ่ายพี่แน่นอน แต่ผมขอเวลาสัก2-3 วันนะพี่
พี่ครับพี่ครับ เดี๋ยวทำใส่ถุงให้ผม10 ชุดนะครับ ผมจะเอาไปฝากเพื่อน ไหนๆวันนี้ก็ไม่เก็บตังค์แล้วใช่ไหมครับ
ได้ครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ ผมมีพระอยู่องค์หนึ่ง เป็นพระที่ตาผมให้ไว้ พี่รับไว้นะครับ ถ้าผมตั้งหลักได้เมื่อไหร่ ผมจะมารับคืนนะครับ
น้อง
มีอะไรครับพี่
นี่ผ้าของน้องครับ
ขอบคุณครับ นี่เงิน 1,000 ที่พี่เคยให้ผมไว้ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่ ขอบคุณพี่มากนะ ที่วันนั้นช่วยเหลือผมไว้ การกระทำของพี่ในวันนั้นทำให้ผมมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อ ในบัตรนี้มีเงินอยู่1 ล้านบาท รหัสบัตรคือ06ตัว พี่เอาไปเป็นค่ารักษาพยาบาลของแม่พี่ก่อนนะ ส่วนร้านบะหมี่ก็เปิดต่อไปนะครับ ผมไม่ขออะไรมาก ขอแค่พี่ทำดีกับคนที่ลำบากต่อไปก็พอแล้วครับ